เมนูนี้สายดื่มสายดิ่งนี่ต้องไม่พลาดกันอย่างแน่นอน เพราะเมนูเอ็นข้อไก่ทอดสมุนไพรเป็นเมนูยอดฮิตยอดนิยมของร้านเหล้ากันเลยล่ะ และวันนี้นะเชฟหน้ามนคนรูปหล่อสามีเจ๊หมูมาโชว์ฝีมือกันอีกแล้ว นางบอกว่าคนอื่นไม่รู้ทำยังไง แต่สูตรนางมีแต่อร่อยกับอร่อยแน่นอนป่ะพวกเธองั้นก็ไปทำตามกันเลยจ้ะ อือหือหล่อจังอาฮะหล่อจริง ก็แหม่ท่าทางมันน่าหลงไหลกันจริงๆ ใส่เอ็นข้อไก่ที่ได้ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วลงไปในภาชนะ น้ำปลา น้ำตาลทราย ผงปรุงรส และก็พริกไทยป่นจ้ะ ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันหน่อยเธอ และพอเข้ากันแล้วก็ถึงใส่แป้งทอดกรอบลงไปค่ะ นางบอกต้องใช้น้ำเย็นใส่ลงไป เพราะแป้งจะได้กรอบค่ะ สลับกันกับใส่แป้งใส่น้ำทำกันอยู่แบบนี้ จะใส่กี่รอบเนี่ยก็แล้วแต่ที่แต่ละคนชอบความหนาของแป้งกันเลยนะ แล้วก็ใส่งาขาวลงไป แล้วคลุกเคล้าให้งาและแป้งเข้ากันดีเลย ระดับเชฟส่วนตัวเจ๊หมูเนี่ยแกก็ต้องไม่ธรรมดากันอย่างแน่นอน ต้องทอดสมุนไพรกันด้วย ก็ตั้งกระทะตั้งไฟ เทน้ำมันลงไป ใช้ไฟกลางพอน้ำมันเริ่มร้อนก็ถึงใส่ใบมะกรูดลงไปค่ะ ทอดให้กลิ่นเนี่ยมีความหอมกันสักหน่อย แล้วถึงตักขึ้นพักให้สะเด็ดน้ำมัน ต่อด้วยตะไคร้ซอยเธอ ทอดกันแป๊บๆเนี่ยก็เอาขึ้นละ แล้วก็ตามมาติดๆด้วยพริกแห้ง ก็ยืนทอดกันจนกว่าจะกรอบจ้ะ เสร็จแล้วก็ถึงนำขึ้นให้สะเด็ดน้ำมันกันนะ และแล้วก็มาถึงช็อตเด็ดขั้นตอนสำคัญอย่างเอ็นข้อไก่ทอด แกก็ใช้น้ำมันเดิมนั่นแหละ พอน้ำมันร้อนเนี่ยก็ถึงใส่เอ็นข้อไก่ที่หมักไว้แล้วลงไปจ้ะ ก็ใส่กันให้เต็มกระทะไปเลย ขั้นตอนสำคัญก็คือต้องยืนคนเอ็นข้อไก่ไม่ให้ติดกัน ยืนกันจนเมื่อยจนกว่าจะสุกจนกว่าจะเหลือง จนกว่าจะกรอบ แล้วถึงค่อยตักขึ้นพักให้สะเด็ดน้ำมันเธอ เสิร์ฟกันแบบร้อนๆหอมๆกันไปเลย แล้วก็ใส่พวกเครื่องสมุนไพรลงไปอย่างใบมะกรูดทอด ตะไคร้ พริกทอด คนให้เข้ากันสักหน่อยค่ะ พอให้ได้หอมๆเครื่องสมุนไพร ก็ถึงจะจัดเสิร์ฟกันจ้า เป็นไงสำหรับเมนูเอ็นข้อไก่ทอดสมุนไพร ทำได้ง่ายมาก ยังไงก็ลองทำตามกันดูเลยนะ ใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจ ชีวิตติดครัว ไอ จี TikTok ติดคุกกิ้ง และกด Subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ